อาการที่ยุ่งยากที่สุดของปฏิจจสมุปบาท คืออาการของตัณหา ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เราจักแสดงซึ่งตัณหาแก่พวกเธอทั้งหลาย คือตัณหาซึ่งเป็นดุจมีข่ายเครื่องคลุมสัตว์ มีปกติไหลนอง แผ่กว้าง เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของสัตว์ ซึ่งด้วยตัณหานั้นเอง โลกนี้อันตัณหายึดโยงไว้ ห่อหุ้มไว้ เป็นเหมือนกลุ่มด้ายยุ่ง ยุ่งเหยิงเหมือนความยุ่งของกลุ่มด้ายที่หนาแน่นไปด้วยปม พันกันยุ่งเหมือนเชิงหญ้ามุญชะและหญ้าปัปพชะ ย่อมไม่ล่วงพ้นซึ่งสังสารวัฏที่เป็นอบาย ทุคติวินิบาตไปได้ พวกเธอทั้งหลายจงฟังข้อความนั้น จงทำในใจให้สำเร็จประโยชน์ เราจะกล่าวบัดนี้ ครั้นภิกขุทั้งหลายเหล่านั้นทูลสนองรับพระพุทธดำรัสแล้ว พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ตรัสถ้อยคำเหล่านี้ว่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ก็ตัณหาเป็นอย่างไรเล่า จึงชื่อว่าเป็นดุจมีข่ายเครื่องคลุมสัตว์ มีปกติไหลนอง แผ่กว้าง เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของสัตว์ ซึ่งด้วยตัณหานั้นเอง โลกนี้อันตัณหายึดโยงไว้ ห่อหุ้มไว้ เป็นเหมือนกลุ่มด้ายยุ่ง ยุ่งเหยิงเหมือนความยุ่งของกลุ่มด้ายที่หนาแน่นไปด้วยปม พันกันยุ่งเหมือนเชิงหญ้ามุญชะและหญ้าปัปพชะ ย่อมไม่ล่วงพ้นซึ่งสังสารวัฏที่เป็นอบาย ทุคติวินิบาตไปได้ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ตัณหาวิจริต คือความนึกที่ซ่านไปด้วยอำนาจแห่งตัณหาทั้งหลายสิบแปดประการ อันเข้าไปจับยึดขันธ์ในภายใน และตัณหาวิจริตทั้งหลายสิบแปดประการ อันเข้าไปจับยึดขันธ์ในภายนอกเหล่านี้มีอยู่ ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ตัณหาวิจริตทั้งหลายสิบแปดประการ อันเข้าไปจับยึดขันธ์ในภายในเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ตัณหาวิจริตทั้งหลายสิบแปดประการ อันเข้าไปจับยึดขันธ์ในภายในนั้น เหล่านี้คือ เมื่อมีความนึกว่าเรามีอยู่ดังนี้ ความนึกไปว่าเราเป็นอย่างนี้ดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราเป็นอย่างนั้นดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราเป็นอย่างอื่นดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราเป็นอย่างไม่เที่ยงแท้ดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราเป็นอย่างเที่ยงแท้ดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราพึงมีดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราพึงมีอย่างนี้ดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราพึงมีอย่างนั้นดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราพึงมีอย่างอื่นดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราพึงมีบ้างหรือดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราพึงมีอย่างนี้บ้างหรือดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราพึงมีอย่างนั้นบ้างหรือดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราพึงมีอย่างอื่นบ้างหรือดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราจักมีแล้วดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราจักมีแล้วอย่างนี้ดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราจักมีแล้วอย่างนั้นดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราจักมีแล้วอย่างอื่นดังนี้ก็ย่อมมี ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้คือตัณหาวิจริตทั้งหลายสิบแปดประการอันเข้าไปจับยึดขันธ์ในภายใน ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ตัณหาวิจริตทั้งหลายสิบแปดประการอันเข้าไปจับยึดขันธ์ในภายนอกเป็นอย่างไรเล่า ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย ตัณหาวิจริตทั้งหลายสิบแปดประการอันเข้าไปจับยึดขันธ์ในภายนอกเหล่านี้คือ เมื่อมีความนึกว่าเรามีอยู่ด้วยขันธ์อันนี้ดังนี้ ความนึกไปว่าเราเป็นอย่างนี้ด้วยขันธ์อันนี้ดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราเป็นอย่างนั้นด้วยขันธ์อันนี้ดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราเป็นอย่างอื่นด้วยขันธ์อันนี้ดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราเป็นอย่างไม่เที่ยงแท้ด้วยขันธ์อันนี้ดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราเป็นอย่างเที่ยงแท้ด้วยขันธ์อันนี้ดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราพึงมีด้วยขันธ์อันนี้ดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราพึงมีอย่างนี้ด้วยขันธ์อันนี้ดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราพึงมีอย่างนั้นด้วยขันธ์อันนี้ดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราพึงมีอย่างอื่นด้วยขันธ์อันนี้ดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราพึงมีด้วยขันธ์อันนี้บ้างหรือดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราพึงมีอย่างนี้ด้วยขันธ์อันนี้บ้างหรือดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราพึงมีอย่างนั้นด้วยขันธ์อันนี้บ้างหรือดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่า เราพึงมีอย่างอื่นด้วยขันธ์อันนี้บ้างหรือดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราจักมีแล้วด้วยขันธ์อันนี้ดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราจักมีแล้วอย่างนี้ด้วยขันธ์อันนี้ดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราจักมีแล้วอย่างนั้นด้วยขันธ์อันนี้ดังนี้ก็ย่อมมี หรือว่าความนึกไปว่าเราจักมีแล้วอย่างอื่นด้วยขันธ์อันนี้ดังนี้ก็ย่อมมี ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้คือตัณหาวิจริตทั้งหลายสิบแปดประการอันเข้าไปจับยึดขันธ์ในภายนอก ดูก่อนภิกขุทั้งหลายด้วยอาการอย่างนี้จึงมีตัณหาวิจริตทั้งหลายสิบแปดประการอันเข้าไปจับยึดขันธ์ในภายใน และตัณหาวิจริตทั้งหลายสิบแปดประการอันเข้าไปจับยึดขันธ์ในภายนอก ดูก่อนภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุนี้เราย่อมกล่าวว่าตัณหาวิจริตทั้งหลายสามสิบหกประการ ดูก่อนภิกขุทั้งหลายด้วยเหตุนี้เมื่อนับตัณหาวิจริตมีลักษณะอย่างนี้อันเป็นอดีตสามสิบหกประการด้วย อันเป็นอนาคตสามสิบหกประการด้วย อันเป็นปัจจุบันสามสิบหกประการด้วย ตัณหาวิจริตทั้งหลายร้อยแปดประการย่อมมี ดูก่อนภิกขุทั้งหลาย นี้แลคือตัณหาซึ่งเป็นดุจมีข่ายเครื่องคลุมสัตว์ มีปกติไหลนองแผ่กว้าง เป็นเครื่องเกาะเกี่ยวของสัตว์ ซึ่งด้วยตัณหานั้นเองโลกนี้อันตัณหายึดโยงไว้ ห่อหุ้มไว้เป็นเหมือนกลุ่มด้ายยุ่ง ยุ่งเหยิงเหมือนความยุ่งของกลุ่มด้ายที่หนาแน่นไปด้วยปม พันกันยุ่งเหมือนเชิงหญ้ามุญชะและหญ้าปัปพชะ ย่อมไม่ล่วงพ้นซึ่งสังสารวัฏที่เป็นอบายทุคติวินิบาตไปได้ ดังนี้แล